สวัสดีค่ะ จะฝากเรื่องของการดูแลสุขภาพนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยหลายๆคนอาจจะกังวลอยู่ว่าตอนนี้โควิดกลับมาหรือเปล่า เพราะว่าเรื่องของโควิดจะกลับมาหรือไม่กลับมาเนี่ยนะคะ เราก็ต้องดูแลสุขภาพให้ของเราให้แข็งแรงก่อนเป็นอันดับแรก แล้วก็ต้องป้องกันค่ะ ถ้าจะให้ดีนะคะ สิ่งที่เราต้องพกติดตัวตลอด ถ้าเรากลัวเรื่องของโควิดจะกลับมาอีกครั้งนะคะ ก็คือเรื่องของหน้ากากอนามัยแอลกอฮอล์นะคะ แล้วก็สบู่ล้างมือนะคะ เพื่อว่าน่าจะติดตัวไว้ตลอด
ผมแค่รู้สึกว่าอยากให้พวกเราทุกคนนะครับช่วยกันซีเรียสช่วยกันเขาเรียกว่าอะไรช่วยกันระวังมากกว่านี้อีกนิดนึงครับช่วยกันระวังไม่ว่าจะเป็นการไปสถานที่ต่างๆหรือว่าการใส่แมสก็ตามแต่นั่นแหละครับก็ช่วยกันระวังครับเพราะว่าอะไรมันกำลังจะดีขึ้นอยู่แล้วเงี้ยครับ
เรารู้แล้วนะครับว่าการออกจากบ้านหรือว่าการเว้นระยะห่างนี่มันเป็นสิ่งสำคัญมากๆแล้วยิ่งเราไม่รู้ว่าจะไปเจอใครบ้างแล้วคนบุคคลเหล่านั้นไม่รู้เขามาจากไหน ง่ายๆเลยฮะสวมแมสทุกครั้งก่อนออกจากบ้านการทานอาหารช้อนกลางล้างมือล้างด้วยเจลแอลกอฮอล์นะฮะ ล้างทุกวันล้างบ่อยๆเข้าบ้านก็อาบน้ำอันนี้ที่ผมทำอยู่
ดูแลตัวเองให้ดีครับไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องเพื่อนฝูงหรือว่าจะเป็น ผู้เฒ่าผู้แก่คนผู้สูงอายุรวมถึงพ่อแม่เราด้วยนะครับว่า ช่วยกันดูแลนะครับอย่าประมาทนะครับ
เราต้องตั้งการ์ดไว้นะคะตั้งการ์ดเหมือนชกมวยค่ะ การ์ดอย่าตกนะคะ ต้องแมสตลอดเวลามันจะช่วยเราได้ห่างไกลจากโควิดนะคะ ยังไงก็ขอให้ทุกคน ปลอดภัยทุกที่ทุกสถานทุกที่ที่ไปเลยนะคะ ยังไงก็อย่าลืมค่ะ การ์ดห้ามตกอากาศห้ามตก สู้ๆค่ะ